Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ กลับมาพบกับหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานค่ะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของสองคนที่เขาให้เงินทำงานนะคะ แล้วก็จริงๆก็ใช้แรงทำเงินด้วยนะคะ คือสองมหาเศรษฐีคู่ซี้ต่างวัย Bill Gates กับ Warren Buffett ค่ะ พอดีก่อนหน้านี้ช่วงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยก็เป็นวันเกิดของคุณปู่ Warren Buffett นะคะ ซึ่งเราก็คุยกันไปแล้วนะคะว่าเขาซื้อหุ้นฉลองวันเกิดตัวเองไปนะคะ แล้วก็ถือว่าเพื่อนซี้เนี่ยก็น่ารักทำเค้กเป็นรูปของ Warren Buffett ให้นะคะ ซึ่ง Bill Gates ก็เข้าครัวทำเค้กเลยน่ารักทีเดียวเฟิร์นแชร์ไปในเพจด้วย ซึ่งวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า Bill Gates เขาเขียนบล็อกไว้เกี่ยวกับสิ่งที่ได้เรียนรู้จาก Warren Buffett ที่สำคัญที่สุดคืออะไร เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเล่าก่อนว่าเขาเจอกันเมื่อไหร่ เขาเป็นเพื่อนซี้ต่างวัยกันมาเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะคะ เจอครั้งแรกเนี่ยคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็คือนับรวมสิริ ยี่สิบเก้า ปีพอดิบพอดี สิ่งที่ทำให้สองคนนี้สนิทกัน Bill Gates บอกว่ามีอยู่สัก สาม เรื่องด้วยกัน หนึ่ง ก็คือชอบ math เหมือนกันสองคือชอบตัวเลขเหมือนกันนะคะสามคือชอบเล่นเกม Countless Game of Bridge เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะกิน แมคโดนัลล์ไปด้วยกันด้วย ก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ติดต่อกันโดย Bill Gates เองก็บอกว่าเขามี add number เนี่ยนะคะของตัว Warren Buffett ไว้ใน Speed Dial คือโทรด่วนได้เลยเนี่ยนะคะที่ออฟฟิศของเขาเลยคือยกหูหาได้เสมอ และยังบอกอีกด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาได้รับคำแนะนำจาก Warren Buffett เยอะมากๆ แล้วก็เป็น valuable lesson ด้วยนะคะ เป็นบทเรียนที่มีคุณค่าแล้วก็มีความหมายอย่างมากทีเดียว หลายบทเรียนทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ Warren Buffett สอนเขาในมุมของ Bill Gates นะคะ เขาบอกว่า the most important might be what friendship is all about ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของมิตรภาพเนี่ยแหละ ที่มันครอบคลุมทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเกตส์เขาเคยพูดไว้นะคะใน Columbia University เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ บอกว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ใกล้เคียงกับคนรอบข้างของคุณ ดังนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย ที่จะต้องอยู่กับคนที่ better than yourself คือดีกว่าคุณให้ได้ และเพื่อนของคุณเนี่ยแหละจะฟอร์มคุณให้เป็นตัวคุณในอนาคต คือคุณก็จะเป็นแบบเพื่อนของคุณที่อยู่รอบข้างคุณนั่นเอง ถ้าพูดง่ายๆนะคะ ดังนั้นสิ่งที่ Bill Gates เขาเคยพูดไว้ใน speech ที่ Columbia University เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เขาบอกว่า ให้ make some good friends นะคะ คือจงหาเพื่อนที่ดี keep them for the rest of your life รักษาเขาให้อยู่กับคุณในตลอดช่วงชีวิตของคุณ but have them be people that you admire as well as like ก็คือพยายามที่จะให้คนเหล่านั้นคือเพื่อนของคุณเนี่ยนะคะ ได้รับคำชื่นชมและจงให้เกียรติเขาเสมอนะคะ ก็คือทั้งหาคนที่เป็นเพื่อนแท้ รักษาเขาไว้ให้อยู่กับเรากับมิตรภาพดีๆที่อยู่ด้วยกัน และสุดท้ายคือก็ชื่นชมและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่ Warren Buffett เนี่ยเคยบอกกับนักศึกษานะคะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือให้เลือก right friend ก็คือให้เลือกเพื่อนที่ดีที่ถูกที่เหมาะกับคุณ เพราะมันจะสำคัญมากเลยต่อความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ Bill Gates ยังทิ้งท้ายด้วยนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Warren Buffett เป็นคนที่ยุ่งมากนะคะ ก็แน่นอนเนาะมหาเศรษฐีระดับโลก แล้วก็เขาทำงานตลอดเวลาอ่านหนังสือเอ่อดูเรื่องของข้อมูลบริษัทที่จะลงทุนเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาประทับใจก็คือ Warren Buffett เนี่ยจะโทรมา say hello นะคะ คือโทรมาทักทายกันบ่อยๆ แล้วก็ส่งข้อความที่ Warren Buffett รู้ว่า Bill Gates หรือมิลินดาเกตส์ก็คือภรรยาของ Bill Gates เนี่ยจะชอบมาให้เขาอยู่เรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วคนที่ประสบความสำเร็จเนาะในมิติของหน้าที่การงานและเงินทองนะคะ เพราะเฟิร์นเชื่อว่าความสำเร็จมีหลายมิตินี่เป็น part หนึ่งเท่านั้นนะคะที่เรามองว่าเขาประสบความสำเร็จเนี่ยแม้ว่าเขาจะมีอำนาจ มีเงินทอง มีธุรกิจ มีคนที่ต้องดูแลมากมายแค่ไหน แต่ว่าถ้าลองสังเกตดีๆค่ะ สิ่งที่ Bill Gates พูดถึง Warren Buffett เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องไกลกว่าจิตใจเลยค่ะ ทั้งเรื่องของมิตรภาพ ทั้งเรื่องของความใส่ใจ การโทรมาทักทาย หรือแม้แต่เรื่องการส่ง message หรือข้อความที่คิดว่าเขาจะชอบมาให้อ่าน จริงๆเฟิร์นว่าสุดท้ายแล้วพวกเราทุกคนนะคะต้องการเนี่ยเติมเต็มสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เพื่อสร้างความสุขในชีวิตของพวกเราอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราอาจจะถูกหล่อหลอมเนาะให้ไปเติบโตในมิติที่คิดว่านี่คือความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานเงินทองชื่อเสียง การยอมรับหรือ self-esteem ต่างๆ ดังนั้นเฟิร์นว่าเราลองกลับมาในยุค New Normal นี้นะคะ มองหาความสุขเล็กๆ ระหว่างทาง แล้วก็จบวันด้วยรอยยิ้ม จากใจข้างในดูบ้างก็ได้นะคะจะไม่ต้อง เป็นคนที่เก่งมากมีคนยอมรับมีชื่อเสียงโด่งดังหรือรวยล้นฟ้าแต่ความสุขที่เราสร้างได้ วันละนิดละหน่อยเพราะว่ามันก็เป็นเหมือน ดี ซี เอ ความสุขอะนะคะคือค่อยๆสะสมความสุขไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายความสุขมันอาจจะใหญ่ขึ้นจนเรา คาดไม่ถึงก็ได้นะคะนำมาฝากไว้ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับ Pocket Idea ในวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะชอบกดไลค์ก็กดแชร์แล้วก็แบ่งปันกันได้ขอบคุณที่ติดตามกันค่ะสวัสดีค่ะ